ไม่ไม่ใช่ว่า มีพรรคใดพรรคหนึ่งไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งเราก็คุยกันด้วยเหตุและผล นะครับว่า ในสถานการณ์ในยามนี้มันควรมีเรื่องไหนที่ควรจะผลักดันเรื่องไหนควรจะชะลอไว้ก่อน ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องความแตกแยกของรัฐบาล
อืม แล้วในส่วนของพรรคกล้าธรรมล่ะคะ ท่าทีต่อร่างเลย
พรรคพรรคเรามีจุดยืนชัดเจนว่าเราฟังเสียงของผู้นำรัฐบาลเป็นหลัก นะครับผู้นำรัฐบาลว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับเราต้องให้เกียรติผู้นำนะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เราต้องต้องต้องอย่าทำตัวเป็นสังคมที่ผมมักจะพูดเสมอว่าเราต้องยืนบนหลักความเป็นจริงของสังคมโลกในเวลานี้ อย่าทำตัวเป็นเป็นเกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงเขาเรียกสังคมกระแดะอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นผมผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาและพูดแรงนะครับเราต้องดูก่อนว่าโลกณเวลานี้ เขาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ เราก็ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายทุกตัวพอผ่านสภาแล้วจะเห็นชอบตามฉบับร่างมันไม่ใช่ เราต้องปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์ทุกวันนี้ไม่ว่ากฎหมายเรื่องใดก็ตามมันต้องแก้กฎหมาย บางฉบับมันเก่าเกินไปเราก็ต้องแก้ นะครับเราจะปล่อยให้สังคมใช้กฎหมายเก่าๆมาบังคับใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนมันไม่ได้